สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกันอีกแล้วสำหรับช่อง เอส สายแก่นะครับ ก็วันนี้จะมาขอถามเลยแล้วกันนะครับ ใช้คำว่าถามดีกว่านะ เพราะว่า อ่า เรื่องสีของหัวเทียนนะครับนี่ก็คือสภาพของหัวเทียนรถผมนะครับ ก็คืออยากจะ ทราบว่า มันบางหรือว่ามันหนานะครับ ก็ขอรบกวน ท่านผู้รู้หรือว่าท่านอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็รบกวน อ ตอบในคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องของสีหัวเทียนนะครับ กลัวมันจะ อย่าก็คือว่ากลัวมันจะบางไปเดี๋ยวก็ลูกสูบอาจจะทะลุได้นะครับ เวลาขี่ในรอบสูงๆนะครับ ก็สีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รบกวน ท่านผู้รู้และอาจารย์ทุกท่านที่ที่รู้นะครับ ที่มองดูเรามองเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ